สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ตรงกับวันที่ 24 มีนาคม 67 ครับ มานำเสนอแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาสู่พี่น้อง FC ครับผม เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง วันที่ 25 มีนาคม 67 ครับคลิปนี้ก็เป็นแนวทางตัวเลขลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับพี่น้องเนาะครับ ลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ หมวยบังหันพ่อกะ จับคู่ให้ครับพี่น้องเนาะครับ 22 มีนาคมที่ผ่านมาครับผม ครับ เข้าที่ 85 ครับพี่น้อง 8558 ครับ เข้าตัวเน้นของพอเลยครับผม เน้นมี 5 คู่ครับ เลขเกือบแตก 3 ตัวครับพี่น้องเนาะ895 เลขออก 858 เกือบได้ คู่โต๊ดครับผมครับเกือบได้โต๊ดครับ แต่ว่า5885ก็เต็มๆครับพี่น้องดีใจครับพี่น้อง FC เด้อครับผม ที่เป็นแฟนคลับของพ่อไพบูลย์ครับงวดว่างหัน ครับเลขเพิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนา งวดวันที่ 25 มีนาคม 67 ครับน้ำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อไพบูลย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับน้ำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ครับ พ่อครับ น้ำเชียร์พารวยสวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับน้ำเชื่อพารวยครับผม
ครับ กำลังจะ อันขึ้นรถแล้วพ่อ
<laughs>
<laughs> เกือบไปแล้วครับผม ครับ
ได้ถุงเท่าเรียบร้อยพอดี
ครับ
<laughs> เอามาเชียร์โทรมา
โอ้ ไปไกลบ่พอมื้อนี้
มื้อนี้ไปมื้อนี้ออกสวยยังน้อยเพราะว่ามันใส่ไก่นะ ไปบ่ไก่ปานไหน
อ๋อไปไกลอยู่ ครับ กับวนๆอยู่ นั่นนะพ่อเนาะไปสลับกันไปครับ
ครับครับสลับกันครับไปไกลไปใกล้
ครับ มื้อนี้บ่ไกลปานใดครับ โอ้ได้เต็มๆแล้วเนาะพ่อโอ้ยบ่หัน เอาตัวเน้นอยู่ แต่ว่าเอาตัวกลับ
มันน่าสิเป็นเก้าได้เนาะตัวอีกตัวหนึง
ครับผม
เป็นเก้าหรือก็สามตัวแตกอยู่
โอ้แต่ แม่นก็ เก้าให้สามตัวแตกเลยครับ
เก้าบ่มา
แปดมาเบิ่นหาบครับผม
แมนครับ
สุดยอดพ่อว่าหันครับ เข้าครับพี่น้องเนาะ วันนี้ตามต่อครับพ่อครับ25
วันจันทร์25 มีนา 67เนาะครับเนาะ
ครับพ่อ
ครับเด่นบนล่างครับ4กับ6ครับ
4 กับ 6ครับ
เลขติดบนล่างครับ0159
เลขติดบนล่าง0159
พ่อย่านเบิ้ลเด้อมื้อนี้พ่อจะให้ชุดเบิ้ลน้ำเนาะเอาสัก6ชุดกับพ่อเนาะ
ครับผม
ครับเด่นขัน4มามี4 4 4 5 4 9
44 45 49
6มากะ6 5 6 6 9 6 9
65 66 69
ครับครับไอ้ ก็สองตัวก็มีตัวนี้ละน้ำเชี่ยพารวยเอ้ยเอาอันขีดเส้นใต้69ชุดเดียวครับ
69ชุดเดียวครับ
ครับสามตัวชุดเดียว569ครับ
569ชุดเดียวครับ
ครับครับนี่แหละครับมีตัวนี้แหละครับน้ำเชี่ยพารวยครับ
ครับ ครับผม เม็ดเดียวเลยที่พอ69
เม็ดเดียวครับ
ถ้าซ้ายลูดเดี๋ยวพอ
ไอ้หลุดก็คือ6มั่นใจ6ครับมื้อนี้ครับ
6 ต้องมีให้เห็นครับผม
มัน ครับวันจันทร์นี่คือมั่นใจ6ครับผม
ครับ นี่นะครับพี่น้องเลขของพ่อไพบูลย์ ถือว่าเดินดีแล้วครับพี่น้องเดินดีมากครับพี่น้อง FC หลายท่านก็อยากเห็นเลขวิ่งของเพิ่นครับผมแล้วก็ เลขชุดประกบนี่แหละครับ เดินดี
แล้วก็ฝากถึง น้ำเชี่ยพารวยครับไอ้พ่อฝากถึง FC ที่เพิ่นมี ทำใจงามเด้อเพิ่นส่งค่ากาแฟอิหยังมาให้ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับผม ครับขอบพระคุณพี่น้อง FC ครับผม
ครับ
ขอบคุณเด้อครับผมได้ก็ให้ได้โชค ตลอดไปครับผมต่อเนื่องไปครับ วันนี้ก็ลองเบิ่ง569ครับผมพอจัด3ตัวให้
ครับผม
ว่าหันเกือบแตกครับพี่น้องเนาะครับ เอาเก่ามาเชียร์กะ สิรบกวนพอสำนีเด้อครับพ่อ ครับ
ครับก็อยากให้อยู่ดีมีแรงเด้อน้ำเชี่ยพารวยเก่ามาเชียร์น้ำครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับพ่อ เช่นกันครับพ่อสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ งวดนี้เพิ่นกะให้ ตัว เด่นครับพี่น้องเนาะเด่นบนล่าง4กับ6ครับผม4กับ6ตัวเน้นก็จะเน้นไปที่6ด้วยครับผมครับสอบถามพอแล้ว ครับ4กับ6นี่ เลขติดบนล่างครับหรือว่าเลขชุดประกบ0159ครับผม0159 ชุด 2 ตัวบนล่างครับผมบนล่าง ครับ วันจันทร์พอย่านมีเบิ่นครับผมเพิ่นก็เลย ประกบเลขเบิ่นให้นำครับพี่น้อง 44 ครับ 45 49 ครับผม ครับ ถ้า4มากครับผม ถ้าหลัก6มากก็จะเป็น 65 66 69 ครับพี่น้อง 65 66 69 ตัวเน้นคือ 69 เม็ดเดียวครับ 69 เม็ดเดียว สำหรับเลข 3 ตัวครับ 3 ตัวบน 569 ครับพี่น้อง เม็ดเดียวคือกันครับ นี่เป็นแนวทางตัวเลขของพ่อไพบูลย์ครับงวดวันที่ 25 มีนาคม 67 ครับ งวดว่างหันพอกะ8558 นี่นะครับพี่น้องเนาะเต็มเต็มคือกัน ครับ เอาพิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางอีกสำนักหนึ่งนะครับผมครับพ่อไพบูลย์ ครับ และส่วนเลข พอชนินครับหรือว่าพอแสวงครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวนำเชียร์พารวยก็จะมานำเสนอ เป็นลำดับ ต่อไปครับผมครับ หรือว่าเลขร่วมเซียนครับผมว่าเป็น อาจารย์ผู้หรือว่าพี่ประกายช่วงนี้เพิ่นก็ยากอยู่เด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นยากที่ว่าดูแล พ่อผู้ป่วยล่ะครับผมที่เพิ่น ดูแลตลอดครับเพิ่นเข้าโรงพยาบาลครับพี่น้องเนาะ ส่วนการคำนวณเลขไทยก็อาจจะช้าจักหน่อยครับผมครับนี่ก็ฝากถึงพี่น้อง FC ที่เป็นแฟนคลับพี่ประกายเด้อครับผม ครับ เอาในคลิปนี้ครับผมลาวพัฒนาพ่อไพบูลย์ครับ 25 มีนาคม 67 พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผมครับท้ายคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องครับลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่ง 25 มีนาคม 67 ครับวันจันทร์ระวังเบิ่นนำครับพี่น้องเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ